สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันสนานนะครับสำหรับ บอนไซ วันนี้ ก็ พามาอัปเดตให้ดูต้นมันมันเบอรี่นะฮะ มันเบอรี่ไต้หวันเกาะหิน ตอนนี้เขามีตาแตก อยู่ที่โคนนะฮะ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะ พยายาม เลี้ยง เจ้า ตาเนี่ยครับให้ ให้ขึ้นมาเป็นต้นแทนนะครับ ตอนนี้รากเขาก็ ถือว่าโอเคนะฮะ แต่ว่าก็ยัง เส้นมีเส้นนี้ที่ ยัง ไม่ไม่โตครับร่องหินนะครับ ผมไม่ต้องไม่ต้องการรากใหญ่มากนะขอแค่ ให้มันคับร่องหินก็ โอเคละ สำหรับฝั่งด้านนี้เป็นฝั่งด้านหน้าหินหน้าไม้นะครับ ก็ เส้นนี้ก็โต เส้นนี้ผมก่อไปถึงฐานแล้วนะฮะ แต่ว่าอันนี้ปิดไว้นิดนึง ไว้เดี๋ยวค่อยยกขึ้น สำหรับด้านหนึ่ง ก็โอเคแล้วครับรากเขา ส่วนด้านบนนี้ก็ขับล่องหินหมดแล้วนะฮะ รอยเขาปลิ้นอีกนิดนึงก็โอเค แต่ด้านล่างไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะ ตอนนั้น ซ่อมไป เส้นนี้เนี่ยมันลงมาเป็นเส้นเมนเส้นเดียวนะฮะ แล้วก็จะมาแยกเป็นสองเส้นประมาณจุดนี้ครับ ผมปิดไว้ช่วงนี้พอดีช่วงที่เขา แยกเป็นสองเส้นเนี่ยครับ ว่าเดี๋ยว ว่างๆค่อยรื้อดูใหม่นะครับ ตัวนี้ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เป็น ก้อนหินที่เอามาใช้ไม่ ขนาดกำลังดี เอามาไว้ที่สวนนะครับ ก็พอดีช่วง ไม่อยู่บ้านหลายวันตอนพาลูกไปเที่ยวนะครับ ก็เลย เอามาไว้ที่สวน เพราะว่าที่สวนผมทำระบบ ระบบ รดน้ำอัตโนมัติไว้นะครับ ติดสปริงเกอร์แล้วก็ ติดเครื่องตั้งเวลารดน้ำไว้ เดี๋ยวช่วงนี้ลูกเริ่มไปเรียนแล้วก็ จะมีเวลาว่างมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็ จะมารื้อ ทำให้ดูกันนะครับ โอเคครับ ก็มาให้ดูกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ